กระรอกเกลียดอากาศร้อนมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าหากเจ้าของไม่ดูแลเอาใจใส่ในช่วงสภาพอากาศร้อนอบอ้าว กระรอกอาจจะเกิดอาการฮีทสโตรกขึ้นมาได้ โรคนี้พบได้บ่อยมากๆในสัตว์ชนิดนี้และชนิดอื่น ทางแก้ก็คือพยายามหาน้ำมาพรมเช็ดตัวให้สัตว์เลี้ยงเป็นระยะระยะ ป้อนน้ำเย็นแต่ไม่ใช่น้ำแข็งใส่น้ำ สามารถเปิดแอร์ได้แต่ต้องไม่จ่อตัวกระรอก เพราะพอเจออากาศร้อนจัดๆแล้วมาเจอเย็นจัดๆ กระรอกอาจจะชักแล้วตายได้ในที่สุด หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านใดมีคำแนะนำ คำติชม หรือข้อมูลเพิ่มเติมฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ